ระบบกันสะเทือนหลายคนอยากรู้ อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เอา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถคันนี้ใช้น้ำมันอยู่แถวแถวสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร พอมองสวยนะนะครับ แต่ไม่ต้องไปจับมันมาก คือถ้าจับแล้วแบบ จะชอบติมันอ่ะ เฮ้ย อันนี้มันเหมือน โซฟาราคาถูกนะ เรื่องของความร้อนจากชุดแบตเตอรี่ที่ลอยขึ้นมา ไอความร้อน ก็เยอะเหมือนกัน มันถึงกับรับไม่ได้เลยไหมผมไม่รู้นะผมถ้าผมซื้อมาผมเป็นคนขับ ผมก็ไม่สนไง คนข้างหลังก็จะบอกว่าร้อนหน้าร้อนหัว ร้อนอยู่ท้ายทอยเนี่ยเวลานั่ง เพราะมันร้อนหมดเลย ตัวนี้ก็คือไปเจอพวก หนึ่งพันห้าร้อย เอ็น เอ เกียร์ ซี วี ที หนีเขาไม่ออกนะ เขาทำสเปคมาเนี่ยบอกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดอีกมหาศาล เขาวัดอย่างไร ไม่ชอบอย่างเดียว คือยางขอบกระจกมองหลัง เป็นหนังสติ๊กเส้นเนี่ย แต่ผมโดนมันทีแรก เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย พอมันหลุดเนี่ยเราก็ต้องใส่ตอนจอดนะครับ ใส่เองด้วยมือข้างเดียวเราไม่ได้ การเข้าเกียร์ Electronic Shifter อันนี้ก็คือตามสมัยนิยมเลยค่ายญี่ปุ่นเนี่ยไม่ให้นะครับ ถ้าจะให้มาก็ไปให้คันละแบบเกือบ สอง ล้าน บอกว่ามันเป็น ออปชั่นหรูอะไรเงี้ยแปลกมากทั้งๆที่ทำไมจีนเขาให้ได้นะครับ สวัสดี Haval
ฉันฟังอยู่
ปิดซันรูฟ
กำลังปิดซันรูฟ
แกล้งทำเป็นคนแก่ ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้ได้ลองแล้วสำหรับ Haval Jolion หลายคนอยากรู้ว่าสมรรถนะในการขับขี่เป็นอย่างไร โดยเฉพาะช่วงล่าง เพราะว่ารีวิวไปครั้งหนึ่งเนี่ยผมบอกไปหมดเลยทั้งเรื่องของรูปแบบการขับขี่เครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่าง ตัว Haval Jolion ใช้เครื่องยนต์เป็นระบบไฮบริด ระบบขับเคลื่อนของเขาก็คือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร เอ็น เอ จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็มีแบตเตอรี่ไฮบริดขนาด หนึ่งจุดหกเก้า กิโลวัตต์อยู่ข้างหลัง ระบายความร้อนในส่วนของเครื่องยนต์และตัวอินเวอร์เตอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเป็น Liquid Cooler ส่วนด้านหลังก็คือตัวแบตเตอรี่ไฮบริดระบายความร้อนด้วยอากาศนะฮะใช้แอร์ในห้องโดยสารเนี่ยไประบายความร้อน ติด blower ไว้ข้างหลัง ดูดลมเย็นเข้าไปผ่านตัว stack ของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดแล้วก็ถ่ายความร้อนออกไป แต่แน่นอนความร้อนของแบตเตอรี่ไฮบริดจะมีการแผ่ออกมาเขาก็จะมีช่องให้ความร้อนที่แผ่ออกมา มาผสมมา blend กับความเย็นในห้องโดยสาร มิติตัวถังคู่แข่งของเขาที่เขามองเลยคนเดียว Honda HR-V นะครับ คู่แข่งเบอร์ สอง ก็คงเป็น Toyota ซี เอช อาร์ แล้วก็ Nissan Kicks อะไรประมาณนี้ ผมไม่ได้มองฝั่ง MG แล้วแหละนะครับ เพราะว่าคราวนี้ ยืนยันจากผู้บริหารแล้ว Haval Jolion จะมีเครื่องยนต์ไฮบริดเท่านั้น จะไม่มี หนึ่งจุดห้า เอ็น เอ ไม่มี หนึ่งจุดห้า Turbo จะเป็น หนึ่งจุดห้า เอ็น เอ ผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ส่วนมิติตัวถังก็เท่ากับ Honda HR-V นั่นแหละ แต่ฐานล้อของเขาจะยาวกว่า สองจุดเจ็ด เมตร ฐานล้อนี่คือ C segment เลย จะทำรถให้เป็น C SUV ก็ได้ แต่เขาทำ body เท่านี้เพราะเขามี C SUV ขายอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันก็คือ Haval เอช ซิก นะ body เขาจะใหญ่กว่าหน่อย ยาวกว่าประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ก็ถือว่าเฮ้ยยาวกว่าเยอะเหมือนกันนะ ส่วนช่วงล่างพื้นฐานนะครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น MacPherson Strut กับเหล็กกันโคลง มีค้ำบนค้ำล่างนะครับ ด้านหลังเป็นคาน วันนี้ผมลองขับออกมานะครับ ได้ลองในเรื่องของอัตราเร่ง ความเร็วปลาย ขึ้นเนิน แล้วก็ใช้พวงมาลัยในโค้ง รวมถึงระบบความปลอดภัยที่เติมเข้ามานะครับ มันเสริมเวลาเดินทางไกลเนี่ย พวก Advanced Active Safety สิ่งที่พบเห็นวันนี้นะครับ เรื่องของอัตราเร่งถือว่าใช้ได้ ทาง Haval เคลมว่าศูนย์ถึงร้อยประมาณสัก แปด วินาทีกว่าๆ ผมลองเหมือนกัน นั่ง สาม คนนะครับ เลข สอง หลักก็จริง แต่ก็คือ สิบ วินาที ถือว่าโอเคเลย ถ้านั่งคนเดียวเผลอๆ เห็นเลขหลักเดียว น้ำหนักตัวรถประมาณ หนึ่งจุดเก้า ตัน ก็ถือว่าเกือบๆ สอง ตัน ออกตัวลอยๆ แบบนี้ ถือว่าสามารถจัดการในเรื่องของอาการกระจายน้ำหนักรวมถึงตัวซอฟต์แวร์นะครับ ที่เอาเข้ามาช่วยในช่วงตอนออกตัว เพราะรถเนี่ยมีเกียร์เดียวนะครับ เป็นเกียร์มอเตอร์ แล้วเวลาที่วิ่งที่ความเร็วสูงก็สลับมาใช้เกียร์ในฝั่งของเครื่องยนต์ นี่คือรูปแบบของระบบไฮบริดในยุคนี้นะครับ ฝั่งจีน ฝั่งญี่ปุ่นเหมือนกัน ใช้รูปแบบระบบไฮบริดเหมือนกันเลยนะฮะ มันเป็นเหมือน parallel ผสมกับซีรีส์แบบ advance ก็เรื่องของ Layout จะมีคำถามเยอะมากว่าไฮบริดใครเจ๋งสุด ญี่ปุ่นค่ายไหนโตโยต้าฮอนด้าหรือฝั่งจีน ผมบอกเลยตอนนี้เหมือนกันหมด แล้วก็มอเตอร์ชุดนี้กับตัวไซส์ของแบตเตอรี่เนี่ยจำนวนเซลล์จะเท่ากับ Haval เอส ซิก ฉะนั้นคันนี้ก็ควรจะไปได้ไกลกว่านะครับ เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยหน้าปัดโชว์ไว้ประมาณสัก แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แต่วิ่งจริงเดี๋ยวลองดูนะครับ เพราะว่ามันก็ลงเร็วพอสมควรนะครับ ผมเซตในเรื่องของการ regen ก็คือระบบปั่นไฟกลับแบบมาตรฐานเนี่ยมันปั่นไฟได้น้อยมาก เวลาเดินทางไกลเนี่ยเราใช้ความเร็ว ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะเห็นว่ามันก็ลงไปเรื่อยๆ ที่หน้าปัดมีการแสดงผลว่าใช้น้ำมันแบบ real time เท่าไหร่นะครับ ที่ความเร็วเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบยาวๆ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถคันนี้ใช้น้ำมันอยู่แถวแถว สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าขับแบบเรื่อยๆนะครับ เห็นเขาขับกัน สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรทำได้ไม่ยากนะฮะ ส่วนในเมืองถ้าจะปั้นกันจริงๆ ยี่สิบ ก็เห็นได้ เขาคุยไว้ ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับ แต่ผมขับกันเนี่ย ผมขับอยู่แถวแถว สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ระบบกันสะเทือนหลายคนอยากรู้ อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์ ผมขับวันนี้ออกจากกรุงเทพออกมาเตรียมใจไว้แล้วมันจะต้องตึงตังนิดหน่อยนะครับ แต่ผิดคาดนะฮะ แม้ว่าระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็นแบบคาน แต่เซตออกมาได้นุ่มนวล โช้คอัพก็มีการ rebound ที่หนืดพอสมควร เวลาจ้ำคอสะพานลงมา หนึ่ง สอง อยู่ ถือว่านิ่งนะครับ ไม่มีตึงตัง ตัวสปริงด้านหลังเป็นแบบ progressive spring ตำแหน่งในการรับน้ำหนัก ถือว่ารับน้ำหนัก ถ้าคุณนั่ง สี่ห้า คนเนี่ยเขาวางสปริงไว้ที่บ่ารับด้านหลัง ก็จะรองรับน้ำหนักเวลาที่เดินทางไกลกันได้หลาย ๆ คน เพราะพื้นฐานตัวรถก็เกือบ สอง ตันแล้ว นึกออกไหมครับ ถ้านั่ง สี่ห้า คน เขาต้องคิดไว้ว่าฐานล้อ สองจุดเจ็ด เมตร ลูกค้าเห็นภายในกว้างชวนกันไป มันจะต้องไม่ย้วยนะครับ ผมดูตำแหน่งของสปริงเขาเนี่ย แล้วเป็นแบบ progressive spring รองรับน้ำหนักได้ดี แล้วมีความนุ่มนวล ก็เลยถือว่าจูนออกมาโอเค และอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่ามันจะแข็งมันจะตึงตังกว่านี้ก็คือเห็นว่าเป็นล้อ สิบแปด นิ้ว ผสมกับระบบการสะเทือนด้านหลังเป็นคานแต่พอขับจริงกลับนุ่มนวลนะครับยางติดรถ สองสองห้า ห้าห้า สิบแปด ก็เป็นเกรดที่ใช้สำหรับรถสไตล์ crossover อยู่แล้วของ Goodyear แล้วก็เป็นยางที่ผลิตในเมืองไทย ตรงนี้ก็ทำให้มันช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลตอนที่ยางมันใหม่ๆ ตัวแก้มยางของรถสไตล์ crossover เนี่ยตัวโครงสร้างมันจะไม่แข็งทำให้การขับขี่มันถือว่านุ่มนวล โดยรวมช่วงล่างผมถือว่าโอเคเลย ค่อนข้างดีเลย ตอนที่รถยังใหม่ๆ ป้ายแดงแบบนี้ อย่างไรก็ตามก็ต้องดูยาวๆนะครับ เวลาที่รถเนี่ยค่ายจีนทำช่วงล่างให้นุ่มแล้วเนี่ย สปริงใช้แบบ progressive บางครั้งนะครับ ถ้าคุณภาพของการผลิตไม่ดีตั้งแต่ต้นทาง ตัวค่า K มันหายไป พอใช้ไปนานๆ มันจะทรุด มันจะยวบ แล้วมีโอกาสที่มันจะส่งผลต่อการขับขี่นะครับ เรื่องของความปลอดภัยก็มี คือต้องดูยาวๆ ถามว่าค่ายญี่ปุ่นทำไมเขาทำแบบนี้ไม่ได้ เขาทำได้ อย่างที่ผมบอกเขาเลือกทน เลือก durability ก็คือพวกสปริงมันต้องไม่ทรุด โช้คก็ต้องใช้เกิน สี่ห้า ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือเป็น way ใคร way มันแล้วแต่เลือกนะ แต่เห็นว่าเขามาทางนุ่มนวลตรงนี้ก็เลยบอกไว้ให้สังเกตนะครับ ถ้ามันขับไปใช้งานไปนานๆ แล้วมันสูญเสียความนุ่มนวลได้ยินเสียงตึงตังเวลาวิ่งในหมู่บ้าน ออกซ้ายในโค้ง ออกขวาในโค้ง มีอาการโยนก็จะมีช่วงล่างข้างใดข้างหนึ่งมันเสียหาย อันนี้ก็ให้เป็นข้อมูลไว้นะครับ แต่วันนี้โดยรวมถือว่าทำออกมาใช้ได้เลย ระบบความปลอดภัยล้ำมากนะครับ ครบเลยเหมือน เอช ซิก เลย กล้องรอบคัน Adaptive Cruise Control ใช้กล้องนะครับ เป็นกล้อง เอ ดี เอ เอส แต่เป็นกล้องสเตอริโอแบบตัวเดียว ไม่มีเรดาร์นะครับ เห็นหลายท่านรีวิวกับไอแผ่นพลาสติกตัวนี้ไม่มีนะครับ เป็นแผ่นพลาสติก ง่ายๆ โง่ๆ ติดมาติดมาทำไม ในเมื่อมันไม่มี ก็คือ ดีไซน์ที่เขาสั่งแกะกล่องมาจากเมืองจีนเนี่ย มันผ่ากันชนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชายล่างตัวเนี้ยมันผ่ามาเพื่อติดตั้งเรดาร์ของเมืองจีน มันจะต้องเป็นหลุมเข้าไป ตัวคิ้วโคม ตัวกันชนมันก็ขาด เขาเลยต้องติดแผ่นพลาสติกตัวนี้มานะครับ แต่ทาง Haval เขา firm แล้วนะครับว่าไม่มีอะไรหลังแผ่นตัวนี้ ไม่มีเรดาร์มีกล้องอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้เขาใช้กล้องกันของ ORA เขาก็ทำได้เหมือนกัน Adaptive Cruise Control เวลาที่รถวิ่งไปในโค้ง มีการลดความเร็วแม้จะเซต Adaptive ไว้รถจะเบรกให้เรียกว่า Reduce Speed ตัวนี้ก็ทำได้เช่นกัน ระบบอื่นๆนะครับ ถือว่าให้มาครบ ค่ายญี่ปุ่นไม่มีนะ รถสไตล์นี้ อย่างพวก blind spot บางค่ายมีบางค่ายไม่มีนะครับ แต่ของ Haval เนี่ยให้ครบไม่ต้องถามหา ระบบเลี้ยงรถไว้ในช่องทางเดินรถนะครับ แอล เค เอ ก็คือมีการคุมพวงมาลัยไว้ให้เรานะครับ เวลาที่เราจะออกซ้ายออกขวาเลี้ยงรถไว้ตรงกลางนะฮะทำได้เนียนค่อนข้างจะเนียนกว่าใน Haval เอช ซิก ด้วยซ้ำนะครับ อันนั้นยังดูมีวูบวาบบ้าง อันนี้คือเนียนๆเลยนิ่งๆนะเป็นรถที่น่าสนใจมากนะครับระบบความปลอดภัยที่เป็นล้ำสมัยเนี่ยถือว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพ แล้วยังเสริมด้วยระบบช่วยจอดแบบ สาม รูปแบบนะครับถอยเข้าช่องจอดแบบอัตโนมัติ ทั้งถอยเข้าซอง จอดขนานจอดแบบเฉียง เรียกได้ว่าสำหรับ Haval Jolion เนี่ย ตั้งแต่คุณสตาร์ทรถออกจากบ้าน มีระบบความปลอดภัยช่วยหมดเลยนะครับเข้ามา support ทีละอย่าง ให้นึกภาพตามนะครับรถจอดติดเครื่อง ถ้ามีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวรอบคัน ภาพจะขึ้นที่หน้าจอแล้วก็เตือนว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่ ไม่ต้องกลัวว่าจะถอยทับเด็ก ออกตัวทับหมาแมว คุณผ่านทางแคบๆจะออกจากช่องจอด กล้องจะติดอัตโนมัติ จะเห็นหมดเลย ใส่เกียร์ D ก็เห็นด้านหน้า ใส่เกียร์ R เห็นด้านหลัง เลี้ยวตามพวงมาลัย และเมื่อขับรถออกมาในเส้นทางจราจรคับคั่ง คุณจะออกซ้ายออกขวา ถ้ามีรถแซงขึ้นมา blind spot ก็จะเตือน และที่ความเร็วเริ่มไต่ระดับขึ้นมาที่ออกนอกเมืองหน่อยคุณ set Adaptive Cruise Control ก็ขับตามคันหน้า ตัวนี้เซตตั้งแต่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป แต่ตามคันหน้าจนหยุดนิ่ง และเวลาเดินทางไกลออกต่างจังหวัดเซตไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลาเข้าไปในโค้ง ถ้าโค้งลึกกล้องจับภาพได้ ก็จะมีการลดความเร็วให้ อาจจะลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสิบห้า เหลือ หนึ่งร้อยสิบ แล้วแต่ องศาพวงมาลัยและความลึกของโค้ง และเวลาขับเข้าใกล้เทรลเลอร์ เทรลเลอร์เริ่มจะเบียดคุณเข้ามารถจะเบนออกเองอัตโนมัตินะครับ แล้วพอแซงเทรลเลอร์ได้แล้วก็จะกลับเข้ามาที่ช่องทางตรงกลาง นี่คือรถทำให้เองนะครับ เขาจะคุมพวงมาลัยเราเบาๆ เรียกได้ว่ารถเกือบจะขับได้เองโดยอัตโนมัติแล้วนะครับ เกือบจะเป็น automatic driving แล้ว แต่นี่คือยังต้องจับพวงมาลัยอยู่ เขาจะมีเซ็นเซอร์นะฮะ ดูว่าเราปล่อยพวงมาลัยหรือเปล่า แต่ถามว่ามันตามคันหน้าไหมมันตามมันเลี้ยวให้เป็น สองจุดห้า ความสบายมันก็มีบางครั้งเราเหนื่อยล้า พวกนี้มันมาหมดเลยนะครับ จะชนคันหน้ามันก็เบรกให้ ถือว่า อุปกรณ์ความปลอดภัยจัดเต็มไม่มีกั๊ก วันนี้ลองใช้งาน ภายในของ Haval Jolion เบาะนั่งนั่งสบายนะครับ โดยเฉพาะตัวพนักพิงโอบกระชับ แล้วก็นุ่มสบาย จะมีแค่ที่นั่งเฉยๆที่มันสั้นหน่อยเนี่ยมันจะสั้นการรองขาอะไรเงี้ย คือรถเนี่ยกว้าง แต่เขาทำไซส์เบาะ เอช ซิก ใหญ่เลย อันนี้ก็คือเล็กลงมาเป็น B SUV แต่ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือผมตัวใหญ่นะครับ ถ้าคุณเป็นคนตัวเล็กคุณอาจจะไม่รู้สึกอะไร ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ขาผมก็จะยาวหน่อย แต่จริงๆอ่ะรถกว้างมากนะครับ ฐานล้อ สองจุดเจ็ด เมตร คือทั้งกว้างแล้วก็ทั้งยาว แต่เบาะนั่งเขาอาจจะตามราคาเนาะตาม segment ของรถ การตกแต่งก็จะเหมือนใน เอช ซิก นะ มีความหรูหราเฉดสีที่ใช้รูปแบบเนี่ยพอมองสวยนะนะครับ แต่ไม่ต้องไปจับมันมาก คือถ้าจับแล้วแบบ จะชอบติมันอ่ะเฮ้ยอันนี้มันเหมือน โซฟาราคาถูกนะ นะฮะหรืออันนี้พลาสติกเยอะไปหน่อย คือก็อย่าไปจับมัน เฉดสีที่ก็ทำมา มันก็ประมาณนี้ แต่พวงมาลัยหนังหุ้มก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตรงพวงมาลัยที่คนขับต้องจับเนี่ย กระชับพวงใหญ่แล้วก็นุ่มนะครับสบาย การเข้าเกียร์ Electronic Shifter อันนี้ก็คือตามสมัยนิยมเลยค่ายญี่ปุ่นเนี่ยไม่ให้นะครับ ถ้าจะให้มาก็ไปให้คันละแบบเกือบ สอง ล้านบอกว่ามันเป็น option หรูอะไรเงี้ยแปลกมากทั้งๆที่ทำไมจีนเขาให้ได้นะครับ Wireless Charger มีมาให้ รถมี สาม เกรดนะครับ ก็ลดหลั่นกันไปนะฮะในเรื่องของอุปกรณ์ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมันจะมีสีเทาภายใน อันนี้เป็นสี two-tone นะครับ หน้าจอมี สอง ตัวนะครับ หน้าปัดขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็จอตรงกลางเนี่ยในเรื่องของความบันเทิงขนาด สิบสอง นิ้ว ในตัวท็อป ก็ตัวหนังสือเล็กหน่อย คล้ายๆ เอช ซิก เลย จะปรับจะตั้งค่าอะไรเลือกโหมดในการขับขี่ต้องมากดที่นี่หมดเลย การแสดงผลการทำงานของกระแสพลังงานในระบบไฮบริดเนี่ย ก็จะแสดงผลแต่ก็ เป็นรูปให้ดู ตรงนี้เขายังแบบไม่ได้ละเอียดนะ อีกเรื่องที่หลายคนอยากรู้ก็คือเมื่อกระจกเยอะแบบนี้แล้ว หลังคา panoramic sunroof สู้แดดไหม ก็ต้องเร่งความแรงขึ้นมาหน่อย แต่ก็จะไม่แบบโอ้โหร้อนเลยเหมือนตอนแบบ Captiva ที่เป็น Captiva จีนนะครับ คืออันนั้นคือแอร์ไม่สู้แดดเลย วันนี้รถไม่ติดฟิล์ม แต่แดดก็อาจจะไม่จัดมากนะครับ แต่ความร้อนในเมืองไทยคุณนึกออกไหม สิบเอ็ดโมงเที่ยงอะไรเงี้ย วันนี้ผมถือว่าได้ฟิล์มดีๆหน่อยเนี่ย คันนี้แอร์ก็โอเคเลยนะครับ ในเรื่องของความเย็น เรื่องของความเงียบในห้องโดยสารเด่นเลย เออทำห้องโดยสารเงียบ ประกอบรถแบบว่าชิดเนี้ยบซีลต่างๆนะครับ กันลมกันน้ำความเป็นอะคูสติกของห้องโดยสารของเขาทำมาใช้ได้เลย แม้ว่าหลังคาจะเป็น panoramic นะครับ เห็นไหมฮะ พวก แผ่นซับหลังคามันหายไป ปกติพวกนี้มันจะมีเสียงกระเทือนนะลมเข้ามาตามจุดต่างๆ ส่วนหนึ่งในเรื่องของ Aerodynamic ก็น่าจะทำได้ดีนะครับ เพราะรถเนี่ยดีไซน์แบบลู่ลมพอสมควร ห้องโดยสารเงียบมาก เบาะฝั่งนี้ปรับไฟฟ้านะครับ ก็สบายอยู่ สวิตช์อะไรต่างๆนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้ ก็ถือว่าหาไม่ยากเนี่ยระบบช่วยจอดกล้องรอบคัน เปิดปิดแอร์ แต่เวลาไป setting อะไรอย่างเงี้ยมันต้องทำเป็น touch screen ที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็ต้องเรียนรู้กันไปทำก่อนออกตัวรถแล้วกัน อะไรอะไรก็ชอบหมดเลยนะ ของที่ให้มา ดีไซน์ก็สวย ตำแหน่งจุดชาร์จไฟ ยู เอส บี ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เป็น Type A สำหรับติดกล้องเนี่ยเอาสายไฟมาเสียบตรงนี้ เรียกได้ว่า คิดมาครบจบนะครับ ไม่ชอบอย่างเดียว คือยางขอบกระจกมองหลัง เป็นหนังสติ๊กเส้นเนี้ย คือเขาสวมเข้าไป ผมเห็นครั้งแรกที่ไหนรู้ไหม ที่โรงงานเห็นมันวางอยู่ข้างล่าง ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร พยายามหาสวมว่ามันเป็นขอบของตัว Wireless Charger หรือเปล่า ขอบของกล่องตัวไหน มาอย่างนี้ นะครับ แล้วมันหลุดง่ายตอนที่ผมปรับกระจก นะฮะ ไม่รู้ว่าโดนความร้อนมันจะยิ่งเสื่อมยิ่งดีดหรือเปล่า คือบางครั้งมันก็เหมือนจะแน่นนะครับ แต่ผมโดนมันทีแรก เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย คือลูกค้าจะปล่อยเปลือยหรือว่าเดิมเขาเป็นกระจกธรรมดาแล้วมาเปลี่ยนเป็นตัดแสงของคนอื่นทำไมเขาทำเป็นเฟรมพลาสติกได้ ไอ้ตัวนี้มัน พอมันหลุดเนี่ยเราก็ต้องใส่ตอนจอดนะครับใส่เองด้วยมือข้างเดียวเราไม่ได้ เบาะนั่งด้านหลังนั่งสบายครับแม้ว่าช่วงนี้มันอาจจะสั้นหน่อยแต่พอคุณกว้างซะอย่างอ่ะ คือเวลาคุณไปหลายคน ของข้างหลังเต็มคุณยังวางอะไรได้ไงกระเป๋าผ้ากระเป๋าถือจะขยับจะแทรกลงฝั่งซ้าย ห้องโดยสารกว้างมากพนักพิงพิงสบายนุ่มหนังที่ให้มานะครับ ถือว่าเป็นหนังสังเคราะห์ที่คุณภาพดีเลยล่ะและการที่เจาะรูที่หนังมาเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ เฉดสีโอเคเลยนะ เหมือนพวก รถอิตาเลียนอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะแบรนด์จีนคือแบบไปเร็วมาก ตำแหน่งหัวหมอนพอดีเป๊ะเลย แล้วก็รองหัวดีมากๆโอ้อยากให้พวกเราลองนั่ง หลังคา headroom เหลือเยอะ legroom เหลือเยอะ แล้วก็ตัว Panoramic Sunroof เรียกได้ว่าคุ้มเลยนะครับใช้งานง่ายด้วยเนี่ยอยากจะปิดก็ปิดด้วยระบบไฟฟ้าไม่ต้องหาฉากอะไรมาเสียบฉากมุ้ง เสียบไปเสียบมามุ้งย่นอีก แต่นี้ก็คือ ถามว่าเสียได้ไหมมอเตอร์ก็เสียได้ นะฮะแต่มันก็ง่ายอ่ะตอนที่มันรถใหม่ๆอ่ะ เราก็อยากใช้งานอะไรที่มันง่ายๆใช่ไหม อ่า one touch นะครับ สวัสดี Haval
ฉันฟังอยู่
ปิดซันรูฟ
โอเคค่ะ ฉันจะปิดซันรูฟ
เป็นผู้หญิงนะครับแม่ย่านางรถเรา สวัสดี Haval
ค่ะ ฉันฟังอยู่
ปิดม่านหลังคา
ปิดแล้ว
ปิดหลังคาปิดหลังคา
ปิดแล้ว
ยังไม่ปิดเลยปิดฉาก
โอเคค่ะ ฉันได้ปิดโหมดแอร์แล้ว
อ้าวปิดแอร์เลยสวัสดี Haval เปิด เอ ซี แกปิด คอมเพรสเซอร์แอร์ฉัน ก็คือปิดได้แค่กระจกนะครับเปิดปิดแค่กระจกตัวนี้ยังต้องใช้สวิตช์อยู่สวัสดี Haval
สวัสดีค่ะ
เปิดซันรูฟ
โอเคค่ะ กำลังเปิด
สวัสดี Haval
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิดหน้าต่างทุกบาน
โอเค กำลังเปิด
ปิดหน้าต่าง คือเราต้องพูดสวัสดี Haval ทุกครั้งคือเหมือนเขาวางสายเร็วอ่ะ สวัสดี Haval
ค่ะ ฉันฟังอยู่
ปิดหน้าต่าง
บริเวณหน้าขวาปิดแล้ว
สวัสดี Haval
ฉันฟังอยู่
ปิดหน้าต่างทุกบาน
ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ปิดแค่ข้างขวา
ปิดแล้ว
สวัสดี Haval
สวัสดีค่ะ
ปิดหน้าต่าง
ปิดแล้ว
สวัสดี Haval
ฉันฟังอยู่
ปิดซันรูฟ
กำลังปิดซันรูฟ
แกล้งทำเป็นคนแก่ อ่า ฟังข้อดีมาเยอะแล้วนะครับที่ผมป้ายยาไป เดี๋ยวมาฟังข้อด้อยมั่ง มีข้อด้อยทั้งแบบที่พอรับได้ แล้วก็ผมค่อนข้างจะรับไม่ได้ ที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาสำหรับผมนะครับ อาจจะไม่เป็นปัญหาสำหรับคนที่เคยใช้รถไฮบริด เรื่องของความร้อนจากชุดแบตเตอรี่ที่ลอยขึ้นมาไอความร้อน ก็เยอะเหมือนกัน ลอยเข้ามาปะทะหน้า ถ้าคุณนั่งฝั่งด้านข้างเนี่ย โดยเฉพาะด้านหลังซ้าย คุณจะรู้สึกถึงความร้อนของไอแบตเตอรี่ที่ขึ้นมาจาก ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ไล่ขึ้นมา ตามเสาซีมาปะทะหน้าคุณ ห้องโดยสารครึ่งหลังจะไม่ค่อยเย็น เดิมๆไม่มีแผ่นปิดด้านหลังมา ตรงนี้อาจจะต้องซื้อเพิ่ม พอไม่มีแผ่นปิดด้านหลัง ความร้อนก็ยิ่งขึ้นมาอีก บางคนอาจจะบอกว่าเขามีท่อสำหรับให้ความร้อนระบายออกไป ความร้อนต้องเข้าใจแบบนี้ว่าอากาศร้อนยิ่งความร้อนจากตัวชุดแบตเตอรี่เนี่ยไอความร้อนมันก็จะลอยขึ้นข้างบน แล้วเวลาที่รถวิ่งเรื่องของลมแอโรไดนามิกลมที่ปะทะเข้ามาหรือลมที่วิ่งผ่านใต้ท้องรถเนี่ยความร้อนจากไอแบตเตอรี่นึกออกไหมมันลอยขึ้นข้างบน มันไม่แรงพอที่ครีบมันจะเปิดออกนะครับและครีบมันอยู่ข้างล่างเขาระบายความร้อนอย่างไร ชุดแบตเตอรี่ด้านหลังเนี่ยระบายความร้อนด้วยอากาศ จะมีช่องอยู่ด้านหน้าตรงนี้ ความยาวประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรมีฝั่งเดียว ด้านข้างไม่มี อุณหภูมิในห้องโดยสารถูกดูดเข้าไปทางนี้ แต่เมื่อเราเอามือมาอังดูจะไม่รู้สึกถึงแรงลมที่ถูกดูดเข้าไป อย่างของ Toyota ถ้าเป็น Toyota Camry blower เขาอยู่ข้างหน้า อยู่ติดกับช่อง เราจะรู้สึกเลยว่ามีลมดูด แต่ของ Haval เนี่ย blower อยู่ข้างหลัง ลมก็ผ่านไหมก็ผ่านนะครับ blower ข้างหลังทำหน้าที่อะไร ดูดความร้อนของแบตเตอรี่ แล้วระบายออกตามตะเข็บต่างๆ แต่รถเนี่ยก็ถูกปิดผนึก ผมยื่นมือไปข้างหลังนะครับ ระหว่างที่รถวิ่ง คนขับเนี่ยเขากด take คันเร่ง ฟัดกับ MG แซด เอส บนถนน ความร้อนยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งใช้ความเร็วสูง ใช้อัตราเร่งใช้คันเร่งเยอะ แบตเตอรี่เนี่ยจะมีการชาร์จแล้วก็ discharge ตลอดเวลา มันจะร้อนมาก หลังเนี่ยร้อนเลย อย่างพวก Toyota ซี เอช อาร์ Toyota Corolla Cross ทำไมไม่เจอ คือเขาเจอใน Toyota Camry Hybrid ก่อนไงครับ แล้วเขาแก้ปัญหาอย่างไร เขามีทางเข้าทางหนึ่ง แล้วออกออกมาในห้องโดยสารเลย ออกมันง่าย ๆเลย เข้าด้านข้างออกตรงกลาง ออกมาผสมอีกทีหนึ่งดูดเข้าไป แล้วยังมีความร้อนออกมาก็มาเจอกับแอร์ในห้องโดยสารอีก แต่นี่คือปล่อยให้ความเย็นเข้าไป ไป blend ไป mix กับความร้อนรอบเคสแบตเตอรี่ แล้วปล่อยให้มัน ไอมันลอยขึ้นมานะครับ ก็เป็นปัญหา ที่คนใช้รถไฮบริดเขาเคยเจอในยุคเก่า โตโยต้า Prius มีมาตั้งนาน ตอนนั้นก็ไปโทษหลังคากระจกกันนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยต้องติดซันรูฟกระจกมันเยอะ ผมบอกเลยว่ามันร้อนจากแบตเตอรี่นี่แหละ เดี๋ยวคุณมาลองดูนะครับคำถามที่ตามมาผมบอกว่ามันเหมือนแบบค่อนข้างรับไม่ได้ มันถึงกับรับไม่ได้เลยไหมผมไม่รู้นะผมถ้าผมซื้อมาผมเป็นคนขับ ผมก็ไม่สนไงคนข้างหลังก็จะบอกว่าร้อนหน้าร้อนหัว ร้อนอยู่ท้ายทอยเนี่ยเวลานั่งเพราะมันร้อนหมดเลย ข้อด้อยข้อที่สอง ข้อด้อยเกี่ยวกับเรื่องการขับขี่นี่แหละ แต่เป็นข้อด้อยที่ ถ้ารู้จักรถ เข้าใจว่ามันก็แค่นี้เองก็จะพอรับได้ ก็คือถ้าคุณขับเองปกตินะครับ จะแซงเทรลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือรถไฮบริดมันมีมอเตอร์ช่วยมันคุณก็แซงไปได้เรื่อยออกไปเนียนๆนวลๆแต่ถ้าอารมณ์แบบขับแบบตามกันคาราวานคอนวอย กึ่งๆจะแข่งกัน ตัวนี้ก็คือไปเจอพวก หนึ่งพันห้าร้อย เอ็น เอ เกียร์ ซี วี ที หนีเขาไม่ออกนะ นะครับ ก็ไม่รู้ว่า เขาทำสเปคมาเนี่ยบอกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดอีกมหาศาล เขาวัดอย่างไร เอาแรงม้าของเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย มาบวกกับแรงม้าของมอเตอร์ แล้วมาเป็นแรงม้าสูงสุดเหรอ ซึ่งมันปกติมันไม่ใช่นะครับ ก็คือตอนออกตัวไม่มีปัญหาตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนั่งกัน สามสี่ คนออกตัวเนียนๆนวลๆนะฮะแล้วก็เดินทางเรื่อยๆ เห็นครับร้อย ร้อยยี่สิบ ขับขี่แบบสบายๆนะฮะแต่เมื่อต้องการขับขี่แบบสปอร์ตแล้วเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนโหมดนะ ถ้าจะไปฟัดกับใครเขาแต่ความร้อนจากแบตเตอรี่มันอาจจะขึ้นมา ในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์ ระบบขับเคลื่อนให้มาถือว่าดีนะครับ ใช้งานจริงประสิทธิภาพถือว่าใช้ได้ทั้งในเรื่องของอัตราเร่งและอัตราบริโภคเชื้อเพลิง ช่วงล่างถือว่าประทับใจเกินความคาดหมาย แม้ว่าเราจะเห็นสเปคด้านหลังเป็นคาน แต่สามารถเซตออกมาได้นุ่มนวลทั้งในเรื่องของการจูนช่วงล่างนะครับสปริงช็อคแอบซอร์เบอร์รวมถึงการให้ยางที่คุณภาพถือว่าดีเลยทำให้การขับขี่เนี่ยมันนิ่มนวลแล้วก็ทำให้การบังคับควบคุมต่างๆ เวลาอยู่ในโค้ง ถือว่าทำได้ดีนะครับ เวลาอยู่หลังพวงมาลัยความเครียดน้อยมาก แม้ว่าจะขับด้วยความเร็วสูงนะครับ ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวช่วยที่เข้ามาไม่เป็นภาระนะครับ ตอนผมขับ เอช ซิก เนี่ย ด้วยความที่รถอาจจะ body ใหญ่ปะทะลม มีลมยกอะไรต่างๆ ผมรู้สึกว่ามันยังมีความน่าไวประมาณหนึ่งนะครับ เวลาที่วิ่งในทางที่เป็นมอเตอร์เวย์ไฮเวย์ แต่ใน Jolion เนี่ย เรื่องของ aerodynamic การจัดการในเรื่องของกระแสอากาศต่างๆ ถือว่ารถเนี่ยนิ่งพอสมควรเลย ความแรงที่ Haval เซตมาให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เดินทางไกลขึ้นเขาลงดอยไปได้ แต่ถามว่ามันจะแรงเท่า Haval เอช ซิก ไหม มอเตอร์สเปคเดียวกัน เพียงแต่ว่าซอฟต์แวร์ที่ให้มาเนี่ยที่ยอมให้ตัวมอเตอร์ดึงแบตเตอรี่จากด้านหลังเนี่ยมาในระดับที่น้อยกว่า ให้เหมาะสมกับตัวรถ แล้วก็ให้ได้ค่า เอฟ อี ก็คือ อัตราบริโภคเชื้อเพลิงที่ดีนะฮะ เพราะว่ารถเนี่ยไซส์เล็กแล้วจุดขายตัวเลขมันต้องเห็น ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรมันต้องทำได้ ไม่งั้นก็ไปซื้อ เอช ซิก ดีกว่าไหมนะครับ หรือว่าคู่แข่งในฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยพวก Honda HR-V เขาก็ทำได้เหมือนกันในเรื่องของ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรถ้าขับดีๆ ฉะนั้นตัวนี้เขาก็เลย drop ความแรงมันลงมา แต่ถามว่าปลดล็อกจูนได้ไหม มันทำได้อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์นะ แต่มันก็จะกินน้ำมันขึ้นมา แล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์ที่มันจะทำงานที่รอบสูงก็อาจจะได้ยินชัดขึ้นนะ แต่เดิมๆเนี่ยเขาทำมาเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ดังมาก รอบไม่ได้สูงนะ นี่คือที่เขาจูนมาให้จากโรงงาน แล้วถ้าพูดให้เห็นภาพไปอีก feel ในการขับขี่ของไฮบริดของ Haval เป็นแบบไหนสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า เอ็น เอ ก็คล้ายๆของตัว Honda เลยที่เป็น Honda อี เอช อี วี ที่เอาระบบไฮบริดชุดนั้นเนี่ยใส่มาในตัว Honda City อี เอช อี วี แล้วก็ Honda HR-V อี เอช อี วี คล้ายๆกันเลยนะครับ ต้องดูกันยาวๆสำหรับแบรนด์จีนมันยังใหม่อยู่มากนะครับ แล้วปีนี้ก็เป็นปีแรกของ Great Wall Motor ด้วย ยังต้องพิสูจน์อะไรอีกเยอะ ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมด ไปลองขับด้วยตัวท่านเองดูรีวิวเยอะๆนะครับ เพราะว่ารถราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับ แต่ผมรู้อะไรมา ผมก็มานำเสนอมาเล่าให้พวกเราฟัง แล้วก็ฝากไว้ด้วยในเรื่องของการกดติดตามช่อง DriveAutoBlog จะได้ไม่พลาดข่าวสารในแวดวงยานยนต์ รวมถึงการรีวิวทดสอบแบบเจาะลึกแบบนี้ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, hey, oh, I'm feeling fine, smiling, big feeling.